ยกขึ้นเลยว่าเจ้าอะไรก็เลยพึ่งกือ ตัวเองอยู่ลอยตายอ้อเลยแหละ คนพี่ไรอะเกิดมาทุนตั้งน้ำยางอยู่บนหัว หอกอยู่ แม่เอ้ย ใจแหลกตอนที่แม่มึงทองพองไม่รักทาวัดเออกูเกลียดต่อหน้าคนในตายแน่ในตายแน่มาดูทุกคน กูเกลียดนักหน้าวันนี้เราไปนั่งกินเหล้าอยู่คนอยู่ละไล่คนมาตึงหยุ่มมิวอยู่กูเรียกป้าวิ่ง ปฏิคน มึงไปตัดออกเลยที่ไปแต่อยู่วันเนี่ยตัดทำเลยกูพอได้ไหวปักพ้น วันนี้กลับมาจากเมาเมียไม่เปิดตัวให้กูเคว้นอยู่เนี่ย ฮันแน่นอนกับตาผู้รับหลุงกัน ดีพี่ไอ้บ้าเออ รำคาญดีตายเออแล้ว อยู่กับพี่มีความทุกข์ให้ได้หวะแต่เรา มึงหัวหน้ารำคาญ เด้นอนแก่ตะกี้ก็ไม่ได้พลัก มานอนแก่กูแล้วอ้อมนายนี่มิ่นตมไม่ตายเออ กินหนักหน้ากินตม แม่เอ้ยแล้วมิ่นเกี้ยวอยู่วึบวึบวึบ ไอ้รำคาญทันเจที่เออพี่ดอกเออรำคาญ กินตมก็ไม่กินไอ้เซ็ตเวลาขึ้นอยู่บนพุงเราพามาเนี่ยรู้เราไว้ข้างหนึ่งสองใบ โยงโยงจักฝักรูดคราว เกี้ยวโยเจ๊ก เจ๊กไอ้ปลาหลังก็โยงโยงปลาเบิร์นก็เจ๊กเจ๊ก ทุกอย่างตีต้นไปวนน้ำเรานอนรอกันดีไต อย่าเส้นตั้งดื้อเลยมามวนใบจ้าบนพุงกู บนพุงกูไม่จะน้ำแหล่นอกไอ้เปรตนะ อย่ารบกันมันรำคาญ
ฉากแรกของนิยายเรื่องนี้ จะนำพาสายตาท่านผู้ชมมาพบกับสถานที่แห่งนี้ หนังตะลุงเป็นหนังในจินตนาการใช้วิญญาณในการชม กระผมจะขอสมมุติขึ้นที่นี่เป็นพระมหานคร ซึ่งชาวบ้านได้เรียกติดปากว่ามหานคร นพรัตนราชธานี นพรัตนราชธานีองค์พระราชา เทพประสิทธิ์พระแม่เจ้าอดิศรเป็นร่มโพร่มไทรปกครองชาวประชาชนโดยแผ่นดินทัพ ประชาชนที่ดีก็มีความสุข และทุกข์คลุกเคล้ากันไปเหมือนกันทุกๆสถานที่ ครับแน่นอนที่สุด ปัญหาบ้านเมืองที่มันเกิดความวิกฤตประชาชนมีสตังค์แต่ขาดจากสติความยั้งคิด จึงเกิดความเดือดร้อน ขึ้นณสถานที่แห่งนี้ และบัดนี้รุ่งอรุณของเช้าวันใหม่องค์พระราชาเทพประสิทธิ์พระแม่เจ้าอดีตสอน ทรงได้มารับเรื่องร้องทุกข์จากบรรดาราษฎรที่มารอฟังผล และพระองค์จะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนยังไงนิยายเป็นไปแบบไหน ติดตามจากพวกเราและชาวคณะ กราบขอบพระคุณทุกท่านจากกระผมสวัสดีครับ โอ้โอ้ โอ้เอ โอ้โอ้โยลือ โอ้ลือเลืองลือราคาโอ้ย โอนพรัตนครคนมีเหตุเป็นประ